สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ มาพบกับครูนิวนะคะ ในช่องเรียนวิทย์กับครูนิวนะคะ วันนี้จะเป็นวิทยาศาสตร์ของป.5 นะคะ นักเรียนป.5 นะคะ เตรียมใบงานที่ครูนิวแจกให้นะคะ ขึ้นมาเป็นใบงานที่1นะคะ คลิปนี้จะเป็นของใบงานที่1นะคะลูก เรามาดูกันเลยว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม เช่นดินสอปากกายางลบนะคะ ใบงานใบความรู้ที่เคยแจกให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากจะแนะนำ หน่วยการเรียนของเราว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ในเรื่องนี้แล้วก็ตอบให้ได้นะคะ หน่วยการเรียนที่1ของเราเป็นชีวิต กับสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ แล้วชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องเรียนเกี่ยวกับของใครบ้างนะคะ นี่เลยค่ะคุณครูทำเป็น mind map มาไว้ให้ ชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ เป็นการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ ปรับตัวอย่างไรบ้างแล้วปรับตัวเพื่ออะไรนะคะ สิ่งมีชีวิตจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือพืชแล้วก็สัตว์ถูกไหมคะเนาะพืชแล้วก็สัตว์จัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะว่าพืชแล้วก็สัตว์เนี่ยมีการเจริญเติบโต มีการกินอาหาร มีการขับถ่าย ขับของเสียนะคะ แล้วก็มีการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ อันนี้เป็นคุณลักษณะเบื้องต้นของสิ่งมีชีวิตนะคะ คราวนี้การปรับตัวของสิ่งมีชีวิต เราก็จะมาดูการปรับตัวของพืช ว่าพืชเนี่ยมีการปรับตัวยังไง ถูกไหมคะ เมื่อเรียนรู้แล้วว่าพืชปรับตัวยังไง ก็มาดูฝั่งของสัตว์ซิว่าสัตว์มีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเขาต้องปรับตัวอะไรบ้างนะคะ โดยเบื้องต้นเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้เป็นการปรับตัวเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดได้ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน สั้นๆง่ายๆ การปรับตัวรู้แค่ว่าพืชปรับตัวยังไงนะคะ สัตว์ปรับตัวยังไงเขาถึงจะมีชีวิตรอด เขาถึงจะไม่ตาย อันนี้เป็นหัวข้อง่ายๆ ที่คุณครูจะสรุปให้ในวันนี้นะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงเมื่อเรียนแล้วว่าปรับตัวยังไงมีชีวิตรอดก็คือ แล้วการอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆล่ะสิ่งมีชีวิตแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นพืชกับสัตว์เนี่ยเขาสัมพันธ์กันยังไง แล้วสัตว์กับสัตว์สัมพันธ์กันยังไงถึงจะอยู่รอดได้ เป็นระบบนิเวศ เป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกเป็นโลกของเรานะคะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนั้นมีความสัมพันธ์กันยังไงเด็กๆมาดูนะคะ กลุ่มแรกที่เราจะเรียนก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกัน นะคะ ในน้ำบนบกในดินอย่างเงี้ยสิ่งมีชีวิตนั้น อยู่ยังไงนะคะ มีความสัมพันธ์กันยังไง ต่อไปเรื่องที่2ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตเขาจอยกันยังไง เขามีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะเขาถึงจะมีชีวิตรอดได้ และหลังจากนั้นเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับห่วงโซ่อาหาร โซ่อาหารนะคะ โซ่อาหารคืออะไร เก็บคำถามไว้ในใจ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เอาละในเรื่องของวันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อนี้ก่อนนะคะ ก็คือการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะ แล้วก็จะรู้ว่าพืชปรับตัวยังไง สัตว์ปรับตัวยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะ นี่เลยแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตนะคะ เราก็จะแบ่งแยกเป็นป่าไม้นะคะ ดินและก็แหล่งน้ำแต่เกจะสังเกตว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งอาศัยที่แตกต่างกัน แหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกันเนี่ย ลักษณะหน้าตา เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมลูก ไม่เหมือนกันถูกไหมในป่าไม้ มีอะไรบ้าง มีกวาง มีเสือ มีช้าง นอกจากนั้นก็มีสัตว์อื่นๆที่อาศัยอยู่ในป่าไม้ได้ เด็กๆลองตอบในใจสักคนละ 2-3 ชื่อว่ามีอะไรอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างลูก ลิงอยู่ได้ไหมในป่าไม้ อะไรอีก กระทิงใช่ไหมคะอ๋อนกประเภทต่างๆก็อยู่ได้นะคะ แล้วในดินล่ะ อะไรอยู่ในดินได้บ้าง มีมดแหละในภาพนี้ นอกจากมดมีอะไรอีก มีแมลงอย่างอื่นอีกไหม ปลวกใช่ไหมคะลูก ปลวกก็อยู่ในโพรงไม้ โพรงดินใช่ไหม สร้างขึ้นมา แมลงเล็กๆอะไรพวกนี้ อะไรอีก ตะขาบอยู่ได้ไหม มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ในดิน แล้วก็ดินก็ยังจำเป็นต่อการงอกของเมล็ดงอกของต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะถ้าไม่มีดินต้นไม้ก็บางชนิดก็จะอยู่ไม่ได้เนาะ มาดูแหล่งน้ำนะคะ แหล่งน้ำก็จะมีสิ่งมีชีวิตมากมายไม่ว่าจะเป็นพืชแล้วก็สัตว์ ในตัวอย่างนี้ก็จะมีต้นบัวใช่ไหมคะ บัว นอกจากบัวก็มีพืชอีกอย่างอื่นที่พืชอย่างอื่นที่อยู่ในน้ำได้ เจ้ากบนะคะ กบก็อยู่ได้ทั้งในน้ำและก็บนบกนะคะ ต่อไปอะไรลูก แน่นอนเลย ปลาต้องอยู่ในน้ำเท่านั้นจริงๆนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าเมื่อแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันเนี่ย ทำไมพืชหรือสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเนี่ยถึงอยู่ได้แค่บางที่ไม่สามารถอยู่ได้ทั้งสองที่นะคะ เราไปดูว่าเขาปรับตัวยังไงกัน นี่เลย ก่อนอื่นมาดูจุดประสงค์ของการปรับตัวก่อน ทำไมสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชแล้วก็สัตว์เนี่ยต้องปรับตัว การปรับตัวเพื่ออะไรคะลูก เพื่อให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เนื่องจาก ถ้าเขาไม่ปรับตัว เขาจะไม่สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นๆได้อย่างเหมาะสม นะคะ อะไรก็ตาม ถ้าอยู่ในแหล่งนั้นๆได้อย่างเหมาะสม เขาจะมีชีวิตรอดและดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้าไม่ปรับตัว ไม่สามารถอยู่ในพื้นที่นั้นๆได้สุดท้าย ก็จะล้มตายไปและสูญพันธุ์ในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักของการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตก็คือ เพื่อการดำรงชีวิตให้อยู่รอดนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น ถ้ามีข้อสอบข้อนี้เขาจะถามว่าสัตว์ปรับตัวเพื่ออะไร สิ่งมีชีวิตปรับตัวเพื่ออะไรง่ายๆ เพื่อเอาชีวิตรอด เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนะคะ ง่ายๆเลย มาดูต่อ อันแรกเราจะดูว่าพืชปรับตัวยังไงนะคะ เพราะว่าพืชบางชนิดอยู่บนบกได้ พืชบางชนิดต้องอยู่ในน้ำถูกไหมคะ หรือแม้กระทั่งพืชบางชนิดก็สามารถอยู่ได้ในพื้นที่ที่แห้งแล้งนะคะ เราจะมาแยกพืชออกเป็น ตามแหล่งที่อยู่นะคะ บนบกในน้ำแล้วก็แหล่งที่แห้งแล้งนั่นเองนะคะ เรามาไล่ดูทีละหัวข้อ พืชบางชนิดอยู่ได้ดีในบนบก เจริญเติบโตได้ดีบนบก ไม่ว่าจะเป็นพืชต่างๆ มะม่วง มะพร้าว มะละกอ ส้มโอ ดอกไม้ชนิดต่างๆนะคะ ก็ชอบที่จะอยู่บนบก หรือเจริญ อาจจะไม่ชอบ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาสามารถเจริญเติบโตได้ดี ในพื้นที่ที่เป็นบนบกมีดินเยอะๆ อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปพืชบางชนิดเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีในน้ำ ชอบอยู่ในน้ำ ชอบลอยน้ำนะคะ ก็จะเป็นพวกบัว พวกจอก พวกแหน นะคะ หรือแม้กระทั่ง ผักกระเฉด นักเรียนเคยไหมที่เขาเอามาทำอาหาร ผักกระเฉดนะคะ ก็จะอยู่ในน้ำ ซึ่งก็มีการปรับตัวขึ้นมา ต่อไปพืช แหล่งที่อยู่สุดท้ายก็คือเป็นแหล่งที่แห้งแล้งนั่นเอง เจริญเติบโตได้ดีในที่แห้งแล้ง อะไรบ้างที่เจริญเติบโตในที่แห้งแล้งก็อย่างเช่น กระบองเพชรนะคะ ส่วนใหญ่กระบองเพชรจะชอบที่แห้งแล้งแดดแรงๆเนาะ ถ้าตรงไหนเป็นที่แห้งแล้งแดดมันก็จะแรงเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ แล้วถ้าเรานำพืชที่ปลูกในที่ที่ไม่เหมาะสม นะคะ อย่างเช่นเอากระบองเพชรมาปลูกในน้ำนักเรียนว่ามันจะเจริญเติบโตได้ไหม สุดท้ายเป็นไง ตายนะคะ หรือเอาบัวไปปลูกที่พื้นที่แห้งแล้งทะเลทรายอย่างเงี้ยนักเรียนว่ามันจะรอดไหม ก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นในระยะสั้นๆเนี่ยเขาจะไม่สามารถปรับตัวได้ในทันทีนะคะ ก็จะเป็นที่มาของ การไม่เจริญเติบโตไม่สมบูรณ์แล้วก็ตายได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่างของพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนบกก็คือมะม่วงนี่ออกดอกออกผล การสังเกตว่าพืชเจริญเติบโตได้ดีไหมก็คือการสูงขึ้นโตขึ้นออกดอกออกผลนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นกระบองเพชรนะคะน่ารักเชียวนะคะ จะเจริญเติบโตในพื้นที่ที่แห้งแล้ง น้ำน้อยมีแสงแดดเยอะได้นะคะ ตัวเขาก็จะไม่มีใบที่เป็นใบเรียวยาวแล้วเขาก็จะเปลี่ยนใบเป็นอะไรลูก เปลี่ยนใบเป็นหนามลำต้นหนาขึ้นนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อลดการคายน้ำนั่นเอง สุดท้ายเจริญเติบโตได้ดีในน้ำก็คือพวกบัวนะคะ นอกจากบัวก็มีจอกมีแหนนะคะ แล้วก็กระเฉดนะคะ เรามาดูต่อไป อันนี้สั้นๆ สรุปให้สั้นๆ การเจริญเติบโต <laughs> การเจริญเติบโตของพืช ที่เจริญเติบโตในแหล่งต่างๆ ก็คือเกิดจากการปรับตัวให้เหมาะสมถูกไหมคะ แล้วการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดีนั้น ให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่แปลกไปจากที่เดิมก็เพื่ออะไรคะ ให้เขามีชีวิตอยู่ได้ ให้เขามีชีวิตรอดและ พ้นภัยจากศัตรูอันตรายต่างๆนั่นเอง อันนี้เป็นเป้าหมายหรือเป็น target เป็นจุดประสงค์หลักในการปรับตัวของพืชนั่นเองนะคะ ถ้าเขาไม่ปรับตัวสุดท้ายก็ถูกศัตรูรบกวน หรือไม่ก็ล้มตายสูญพันธุ์ไปในที่สุดนะคะ อันนี้ นักวิทยาศาสตร์ท่านนี้บอกว่า <laughs> พืชปรับตัวในที่แห้งแล้งนะคะ พืชจะปรับตัวโดยการ เปลี่ยนใบเป็นหนาม นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีขี้ผึ้งแว็กซ์เคลือบผิวนักเรียนสังเกตว่าลำต้นของกระบองเพชรมันจะหนาๆแล้วก็มีสีขาวๆเคลือบๆอยู่นะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าขี้ผึ้งเคลือบเพื่อลดการคายน้ำของพืชนั่นเองนะคะ ในเมื่อในน้ำในดินของเขาน้อย เขาก็จะต้องลดการคายน้ำออกมานะคะ ส่วนพืชที่อาศัยอยู่ในน้ำลำต้นเขาก็จะอวบอ้วนนิดนึง ภายในก็จะเป็นลักษณะของฟองน้ำเพื่อช่วยให้เขาลอยน้ำได้ ตัวอย่างก็เช่นพวกผักตบชวานะคะ หรือพวกผักกระเฉดนะคะ กระเฉดก็จะมีนวมสีขาวๆหุ้มระหว่างข้อปล้องของเขานะคะ อันนี้จะเป็นสรุปในพื้นที่ต่างๆ ตามแหล่งที่อยู่ต่างๆ ว่าพืชมีการปรับตัวยังไงบ้าง อันแรกเลยกระบองเพชรนะคะ พูดไปแล้ว เปลี่ยนใบเป็นหนาม ให้มีความแข็งมากขึ้นคล้ายหนามนั่นเองนะคะ แล้วก็มีขี้ผึ้งในการเคลือบเพื่อลดการคายน้ำ ลดการสูญเสียของน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปแหล่งที่สองในน้ำนะลูกก้านกระใบของพวกผักตบชวา หรือแม้กระทั่งนักเรียนเคยเห็นสายบัวใช่ไหมก็จะเป็นฟองๆเหมือนฟองน้ำได้ รากของจอกนะคะ อวบพองมีอากาศมีช่องกลวงและมีอากาศอยู่ในนั้น พอมีอากาศมันก็ช่วยให้ต้นไม้เนี่ยสามารถลอยน้ำได้นั่นเอง ต่อไปลำต้นของกระเฉดนะคะลำต้นของกระเฉดถ้าใครเคยกินจะรู้ว่ามันจะเป็นกลวงใช่ไหมคล้ายๆผักบุ้งเลยตรงก้านของมัน และอีกข้อป้องก็จะมีนวมสีขาวๆหุ้มอยู่นะคะ นั่นก็มีส่วนช่วยให้ลอยน้ำได้นะคะ ต่อไปตำลึงค่ะ ใครเคยทานตำลึงบ้าง คุณแม่มักจะเอามาทำต้มจืดให้ถูกไหมตำลึงก็จะมีลำต้นอ่อนๆนะคะ เขาจะเปลี่ยนลำต้นเนี่ยเป็นมือเกาะ คล้ายๆเกลียวเพื่อยึดไปตามลำต้นอื่น หรือแม้กระทั่งกิ่งไม้ต่างๆ เพื่อยึดเกาะลำต้นให้เขาอยู่ได้นะคะ รับแสงแดดได้อะไรแบบนี้ ต่อไปนะคะ ต้นโกงกาง ต้นโกงกางส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่ที่ป่าชายเลน เขาก็จะพัฒนาให้รากเนี่ยยื่นออกมาจากลำต้น แยกออกมาจากลำต้นเพื่อค้ำจุนนะคะ ค้ำจุนให้ลำต้นเนี่ย ตั้งตรงอยู่บนเลนนิ่มๆเหลวๆได้นะคะไม่ บางทีมันอาจจะมีคลื่นลมคลื่นน้ำน้ำขึ้นน้ำลง ถ้ารากไม่แข็งแรงต้นไม้ก็จะล้มได้สุดท้ายก็ตายนะคะ เพราะฉะนั้น ต้นโกงกางก็จะปรับตัวโดยการ เพิ่มรากนะคะ รากค้ำจุนให้มาช่วยกันค้ำพยุงลำต้นให้ตั้งได้ และนอกจากนั้นเวลาน้ำขึ้นท่วมรากเนี่ย รากข้างล่างจะไม่สามารถหายใจได้ เขาก็จะมีส่วนที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำช่วยในการหายใจได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของต้นโกงกาง การปรับตัวก็เพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ ดำรงชีวิตอยู่รอดในแต่ละแหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนสังเกตลักษณะของต้นกระบองเพชร ฉันแทบจะไม่เหมือนต้นไม้อยู่แล้วถูกไหมคะ นี่ก็มีแต่ลำต้นโดเดโอ้ยใบไม่มีใบ จริงๆเขามีใบ แต่เขาแปลงร่างถูกไหมคะ ปรับตัวเปลี่ยนใบให้เป็นหนามนะคะ ลำต้นอวบขึ้นมา แล้วก็มีขี้ผึ้งเคลือบเพื่อลดการคายน้ำนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของผักตบชวา ใบเขาก็จะแผ่กว้าง เพื่อเพิ่มการคายน้ำได้ดียิ่งขึ้น ลำต้นของเขาก็จะอวบๆนะคะ อวบๆ ด้านในก็จะเหมือนลักษณะของฟองน้ำนะคะ อันนี้เป็นดอกของเขานะคะ นี่เป็นต้นโกงกางที่คุณครูนิวพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ เห็นไหมคะว่า รากของเขาเนี่ยโผล่ไปถึงลำต้นสูงๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาน้ำขึ้นมันขึ้นถึงตรงนี้เลยนะคะ นักเรียน ถ้ารากมีแค่รากน้อยๆ ก็จะไม่สามารถพยุงลำต้นได้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ ลำต้นโกงกาง มีรากแยกออกมาจากลำต้นเพื่อช่วยในการค้ำจุนการพยุงลำต้นไม่ให้ล้มได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ คราวนี้พืชจบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการปรับตัวของพืช ไม่ว่าจะเป็น พืชที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ พืชที่อาศัยอยู่บนบก แล้วก็พืชที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่แห้งแล้งนะคะ มีการปรับตัวยังไงเมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูการปรับตัวของสัตว์นั่นเองนะคะ จริงๆสัตว์ก็ปรับตัวเพื่อการอยู่รอดเหมือนกัน แต่ว่าร่างกายของสัตว์เนี่ยมันซับซ้อนมีเลือดมีฮอร์โมนมีอะไรต่างๆ ก็การปรับตัวก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึง เรามาดูว่า สัตว์แต่ละชนิดปรับตัวยังไงกันบ้างนะคะ เขาไม่ได้ปรับตัวอย่างเดียวนะลูก รูปร่างเขาปรับด้วย รูปร่างหน้าตาปรับด้วยพฤติกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการออกมาล่าเหยื่อเนี่ย เขาก็ต้องปรับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่เขาอาศัยอยู่ด้วยเช่นกันนะมาดูเลย นี่ไงพี่หมีขั้วโลกเด็กๆสังเกตก่อน ช่วยกันสังเกตก่อนว่าพี่หมีขั้วโลกเนี่ยมีลักษณะรูปร่างยังไงนะคะ เอาละอันดับแรกตัวใหญ่นะคะ ตัวหนา ขนสีขาวถูกไหมคะทำไมขนสีขาว การที่พี่หมีเนี่ยมีขนสีขาวเพราะว่าพี่หมีอาศัยอยู่ที่ไหนคะลูก ขั้วโลกมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย หิมะถูกไหมคะ หิมะมีสีขาว เพราะนั้นการที่เขามีตัวสีขาวขนสีขาวเนี่ยก็เป็นการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างน้อย เวลาเขาจะหลบจากศัตรูหรือเขาจะไปล่าเหยื่อเขาสามารถพรางตัวได้จากสีของเขานั่นเองนะคะ พี่หมีขาวมีการปรับตัวยังไงนะมาดูค่ะ ขอตัวสักครู่นะคะ โอเคค่ะ พี่หมีขั้วโลกนะคะ จะอาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกนะคะ เป็นเขตที่หนาวมากเพราะว่ามีหิมะตก ตลอดเวลานะคะ คราวนี้การปรับตัวของหมีขาวเนี่ยหมีขั้วโลกเนี่ยก็คือจะมีขนแล้วก็ชั้นไขมันที่หนามาก เพื่อเพิ่มให้อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยอบอุ่นตลอดเวลา เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันหนาวถูกไหมลูก อย่างน้อยเนี่ยตัวเขามีไขมันเพื่อที่จะกักเก็บพลังงานให้ความร้อนแก่ร่างกายนะคะ แล้วขนที่หนาเพื่อป้องกันความหนาวด้วย อันนี้เป็นการปรับตัวของหมีขั้วโลกนั่นเองนะคะ เรามาดูสัตว์ชนิดต่อไปกันค่ะ นี่เลยอะไรคะเด็กๆ กิ้งก่า เด็กๆสังเกตดูว่ามันไม่ได้มีแค่กิ่งไม้นะคะ มันมีตัวกิ้งก่าที่พรางตัวแล้วก็สีคล้ายกิ่งไม้ที่เขาเกาะอยู่ด้วย ทั้งหมดนี้ทำไปเพื่ออะไรเด็กๆมาดูกันค่ะ การปรับตัวให้กลมกลืนนะคะ ก็เพื่อการพรางตัวจากศัตรูที่จะมากินเขาด้วยนะคะ รวมกระทั่งเวลาที่เขาจะไปล่าเหยื่อ เขาก็กินมาลงแมลงใช่ไหมพอเขากินแมลงเนี่ยเขาก็ต้องพรางตัวให้เขาสามารถที่จะเข้าไปหาเหยื่อได้แบบว่าสัตว์เนี่ยเหยื่อของเขาเนี่ยรู้ตัวช้าที่สุดนะคะ เป็นการเอื้อประโยชน์ต่อการมีชีวิตรอดในการหาอาหารของเขา แล้วก็การป้องกันตัวเองจากศัตรูที่จะมาทำร้ายเขาด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์ที่เวลาเขาไปอยู่ที่ไหนเนี่ยสีของเขาจะเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมนั้นๆได้ด้วยนะคะ มาดูชนิดต่อไปเลย นี่ค่ะ สุนัขในเขตร้อนเด็กๆฟังชื่อก็รู้แล้วเขตร้อนเป็นไง ตัวของพี่สุนัขตัวนี้เป็นไงคะ ปราดเปรียวนะคะ ขนสั้นถูกไหมลูก เพื่ออะไรเรามาดู สุนัขในเขตร้อนจะปรับตัวให้มีขนสั้น ขนแทบจะติดผิวหนังของเขาเลยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่เขาจะได้ระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะคะ ถ้า สุนัขเขตร้อนของเรามีขนหนาเหมือนหมีขั้วโลกเมื่อสักครู่เป็นไงเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ เขาจะระบายความร้อนได้ช้าหรือบางทีเนี่ยเขาจะเกิดอาการฮีทสโตรกได้ก็คือภาวะ เลือดสูบฉีดเยอะเกินไปมันร้อนเกินไปทำให้ช็อกแล้วก็ชักสุดท้ายก็อาจจะเสียชีวิตหรือตายได้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นลักษณะการปรับตัวของสุนัขในเขตร้อนขนก็จะสั้นติดผิวหนังเพื่อช่วยในการระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ต่อไปยีราฟนี่เลยค่ะพี่ยีราฟของเรานักเรียนสังเกตลักษณะโครงสร้างของยีราฟก่อนก็คือเป็นไงคะ ขายาวคอยาวเพื่ออะไร เพราะว่ายีราฟเนี่ยเขาจะต้องกิน ใบไม้นะคะใบอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นสิ่งที่เขาชอบมากกว่าใบแก่ๆเพราะฉะนั้นการที่เขาได้กิน บริเวณที่สูงกว่าเนี่ยเขาก็ได้กินอาหารที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของเขานั่นเองนะคะอันนี้เป็นการปรับตัวทางโครงสร้างของพี่ยีราฟนั่นเองคอก็จะยาวขึ้นเพื่อช่วยเขากินอาหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปตั๊กแตนใบไม้นักเรียนสังเกตว่ารูปร่างของตั๊กแตนเนี่ยจะเหมือนใบไม้เลยสีก็เลียนแบบคล้ายเลยนะคะเพราะเวลาที่เขาไปอยู่บนใบไม้เนี่ยตั๊กแตนของเราเขาก็จะ มีการพรางตัวนะคะประโยชน์ตรงนี้เลยคือเพื่อพรางตัวป้องกันจากศัตรูเพราะมีสัตว์บางชนิดกินแมลงกินพวกตั๊กแตนอย่างเงี้ยนะคะก็จะดูยากมากยิ่งขึ้นถ้าเขาไม่ขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้น ผู้ล่าก็ต้องปรับตัวให้เหนือกว่าเหยื่อ นั่นเองนะคะถึงจะสามารถจับตั๊กแตนใบไม้นี้ได้ รวมไปถึงว่าการที่เขาปรับตัวให้เหมือนใบไม้เขาก็จะสามารถกินเหยื่อของเขาได้ง่ายขึ้นเช่นกันนะคะ ไปต่อเลยจ้า นี่เลยนกอินทรีเด็กๆสังเกตค่ะเด็กสังเกตปากของเขา จะงอยงุ้มแหลมเพื่ออะไรมาดู ปากของเขาจะแหลมนะคะแล้วก็งอทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยในการฉีกเนื้อสัตว์ที่เขากินเป็นอาหารนั่นเองไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นกบอะไรที่เขาคาบมาเนี่ยเขาคาบมาสุดท้ายก็ต้องใช้ปากของเขาฉีกเขาไม่ได้มีมือในการฉีกถูกไหมก็ต้องใช้จะงอยปากในการฉีกเนื้อสัตว์เพื่อที่จะกินได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ มาดูปลาค่ะปลาของเราก็จะมีการปรับตัวโดยการมีครีบที่แผ่สยายออกไปมีหางทั้งหมดนี้เพื่ออะไรคะเพราะปลาเขาอาศัยอยู่ในน้ำถูกไหมคะครีบและหางก็จะช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำได้ดียิ่งขึ้นเคลื่อนที่ไปไหนเคลื่อนที่ไปเพื่อหาอาหารไม่ว่าจะเป็นแมลงเล็กๆที่อยู่ในน้ำสาหร่ายหรือพวกสิ่งมีชีวิตอื่นที่เป็นอาหารของเขาลูกกุ้งลูกอะไรพวกนี้ที่เขาจะสามารถกินได้เขาก็จะใช้ครีบและหางในการว่ายน้ำเข้าหาเหยื่อนั่นเอง เอาละอันนี้เป็นการปรับตัวของพืชและสัตว์ครูได้อธิบายไปแล้วคราวนี้ให้เด็กๆเตรียมใบงานชิ้นนี้นะคะขึ้นมาแล้วก็ทำไปพร้อมกันหรือถ้าใครทำแล้วเราก็มารีเช็คคำตอบไปพร้อมกับครูนิวได้เลยค่ะ พร้อมหรือยังคะเราจะไปดูข้อที่1กันเลยจ้า พร้อมยังไปดูข้อที่1กันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเด็กๆอ่านคำชี้แจงก่อนซึ่งมีข้อความที่เกินมาคือคำนี้นะคะ ให้นักเรียน เติมข้อมูลลงในตารางให้สมบูรณ์นะคะ ชนิดของสัตว์ สัตว์ชนิดแรกคืออะไรลูกหมีขั้วโลกใช่ไหมคะหมีขั้วโลก เขาเติมประโยชน์มาให้แหละก็คือเพื่อป้องกันอากาศที่หนาวเย็นและดำรงชีวิตอยู่ที่ขั้วโลกได้เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่เขาปรับให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมคืออะไรคะ เติมอะไรเอ่ยสำหรับข้อนี้ แท้มีขนแล้วก็ชั้นไขมันที่หนานั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อป้องกันอากาศหนาวที่อยู่บนขั้วโลกแล้วมีหิมะตกนะคะ ให้เขามีชีวิตอยู่ได้ ต่อไปตัวที่สองคืออะไรคะลูก ยีราฟ ยีราฟปรับตัวโดยการมีคอยาวเพื่ออะไรคะ มา ก็คือช่วยในการกินอาหารบนต้นไม้สูงๆนั่นเองนั้นอันนี้เป็นประโยชน์ของเขาที่เขามีคอยาวนั่นเองนะคะ ไปดูข้อ3ค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ ข้อ3ของเราเป็นต้นโกงกางนะคะ ส่วนนี้คือประโยชน์ก็คือช่วยพยุงลำต้นไม่ให้ล้มเวลาน้ำทะเลขึ้นลงนะคะ แล้วก็เวลาน้ำทะเลขึ้นเนี่ย ก็ยังสามารถหายใจได้นะคะ เขาปรับอะไรลูก ให้มีรากค้ำจุนจำนวนมากยื่นออกมาจากลำต้นเลย ดูสิไปจนถึงใบเลยเห็นไหมคะ เพื่อปักลงไปในเลนช่วยค้ำจุนลำต้นนั่นเองนะคะ ต่อไปอันนี้เด็กๆรู้ไหมว่าคืออะไร ใครมองเป็นแตงโมบ้างเอ่ยสารภาพมา ไม่ใช่แตงโมนะคะ แตงโมไม่มีหนามนะลูก อันนี้เป็นการปรับตัวของต้นกระบองเพชร ก็คือเปลี่ยนไปเป็นหนามแหลมคม แล้วก็ลำต้นหนาโดยการมีแว็กซ์เคลือบหรือขี้ผึ้งเคลือบนั่นเอง ทั้งหมดนี้ ต้นกระบองเพชรทำเพื่ออะไรคะ นี่เลยค่ะ ลดการสูญเสียน้ำนั่นเองนะคะ เก่งมาก ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ต่อไปตัวนี้คืออะไรคะ ตั๊กแตนใบไม้ ถูกไหมคะ ตั๊กแตนใบไม้ ก็คือปรับตัวให้คล้ายใบไม้เพื่ออะไรลูก เพื่อพรางตัวจากศัตรูนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นใบงานที่หนึ่งที่เด็กๆทำไม่รู้ว่าใครทำไปแล้ว และนี่คุณครูเฉลยให้นะคะ เอาล่ะ คราวหน้านะคะ คราวหน้าเราจะมาเรียนนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ การปรับตัวหรือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในแหล่งต่างๆ เขามีความสัมพันธ์กันในลักษณะไหนบ้างนะคะ นักเรียนจะได้รู้ว่า เอ๊ะ แล้วเราล่ะ มีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยในแง่ใดบ้างนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องของการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวของพืชนะคะ การปรับตัวของสัตว์ทั้งหมดนี้จะปรับตัวโดยการให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่ตนอาศัยอยู่ แล้วคราวหน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ เอาละวันนี้ครูนิวจะฝากไว้กับเรื่องนี้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจสามารถทักมาสอบถามได้เกี่ยวกับคุณครูคะหนูยังไม่เข้าใจว่าทำไมพืชชนิดนี้ถึงต้องปรับตัวอย่างนี้เพื่ออะไรล่ะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ ทางไลน์กลุ่มที่คุณครูเคยให้ไว้แล้วนะคะ หรือถ้าใครยังมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งคำถามไว้ได้ในคอมเมนต์ของช่องนี้ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ไว้พบกันใหม่นะคะ เรียนวิทย์กับครูนิวในเรื่องต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย